ใหม่นี้ขอให้เฮงเฮงอย่าได้เฮงคือปี
哦，น่ารักมาก เพื่อนๆตอนนี้ just three people น่ารักมากๆแล้ว
ผ่านมา เงินคำไหลนองเงินทองขอให้
พรุ่งนี้ทำยังไงดีอ่ะ
ไหล
Just three people,
มา มีโชคใส
three people น่ารักมากๆแล้วอันนี้
กันทุกทั่วหน้า
four people น่ารักมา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 กอันนี้ tomorrow
บ่ได้อย่าพากันขัดสน
พรุ่งนี้ทำยังไงดีอ่ะพรุ่งนี้จริงๆปวดหัว
มีกินมีใส ตลอดไป อย่าได้กังวล
tomorrow จริงๆปวดหัว
มั่งมีสีสุขร่ำรวยทุกคน
tomorrow.
โซกหังตลอดปี โชคดีตลอดไป
大
ตอนฮับปี
家把我困在
ใหม่ ขอจงได้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บป่วยอย่าได้แทรกแซง ขอให้แข็งแรงอายุยาวมัน
手中你的心，就承认爱是最笨，
เมื่อตอนหลับฝัน
那么偏偏我也可
ให้เจ้านั้นได้เงินหมื่นแสน
以。好快乐的呀。
แต่พอตื่นให้ได้นั่งแยง เงินแสนเงินล้านสม